วันนี้ไต้หวันมีผู้ติดเชื้อในประเทศ
我们今天的本土病例
30,035 รายนิวไทเป 10,122 ราย
来到30,035人，
ไทเป
那首度破30,000
6,422รายเทาหยวน
那不过它成长率还是好，大概是5.7。
4,872 ราย ผู้ติดเชื้อจากต่างประเทศ 71รายและผู้เสียชีวิต 5ราย
现在请那个专户，这很重要哈。
ปัจจุบันไต้หวันมีผู้ป่วยยืนยันมากกว่า 50,000 คน ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปผู้กักตัวที่บ้านและมีผลตรวจ ATK เป็นบวก หลังแพทย์วินิจฉัยให้เป็นผู้ป่วยยืนยันคาดว่าวันที่ 11 นี้ยอดผู้ติดเชื้อรายวันอาจสูงถึง 75,000 ราย ศูนย์บัญชาการมีการคัดแยกอาการผู้ป่วย สำหรับผู้ป่วยที่ไม่มีอาการหรือมีอาการเล็กน้อยนั้นจะต้องมีอายุ 80 ปีขึ้นไป จึงจะเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลได้ไม่เกิน 5 วัน สำหรับผู้ป่วยที่อายุ 70-79 ปี หรืออายุ 65-69 ปีที่อาศัยอยู่คนเดียว หรือหญิงตั้งครรภ์ไม่เกิน 35 สัปดาห์ สามารถเข้ารับการรักษาในศูนย์กักตัวแบบรวม หรือโรงแรมป้องกันโรคระบาดได้
轻症则无症状者住院以5天，以不超过5天为原则。
นอกจากนี้กรณีหญิงไต้หวันวัย 20 ปีเศษเสียชีวิตหลังติดเชื้อโควิด -19 เพียง 6 วัน ได้รับวัคซีน BNC Pfizer 3 โดส และไม่มีประวัติโรคเรื้อรัง แพทย์เชื่อว่าเป็นกรณีที่เกิดขึ้นได้น้อย เตือนประชาชนไม่จำเป็นต้องตื่นตระหนก และย้ำว่าหากมีอาการหายใจลำบากแน่นหน้าอกใจสั่นให้รีบไปพบแพทย์ทันทีผู้คนพากันต่อคิวหน้าร้านขายยาเพื่อรอซื้อชุดตรวจ ATK ที่ใช้ระบบยืนยันตัวตน แต่ก็มีหลายคนที่ซื้อไม่ทันเพราะขายหมดแล้ว นอกจากนี้พบมีการซื้อชุดตรวจ ATK โดยใช้ระบบยืนยันตัวตนและนำไปขายต่อในอินเทอร์เน็ตในราคาสูง การขายโดยไม่ได้รับอนุญาตมีโทษปรับสูงสุด 1 ล้านเหรียญไต้หวัน
如果有贩售的行为可能会罚3万块，到最高可能罚到100万。
พบผู้ประกอบการในไทจงผลิตชุดตรวจคัดกรองโควิด -19 โดยที่ไม่ได้รับอนุญาต โดยใช้การทดสอบจากเลือดปลายนิ้ว มีการขายไปแล้วมากกว่า 230,000 ชุด เจ้าหน้าที่เรียกคืนแล้ว 70,000 ชุด หลังจากมีการร้องเรียนเรื่องการหาซื้อชุดตรวจ ATK ได้ยากมาก เฉินซือจงคาดว่าชุดตรวจ ATK ระบบยืนยันตัวตนรอบ 2 จะเริ่มจำหน่ายก่อน 15 พฤษภาคมนี้จากข้อมูลองค์การอนามัยโลกยังไม่สามารถอธิบายถึงสาเหตุการระบาดของไวรัสตับอักเสบในเด็กในขณะนี้ โดยมีผู้ป่วยเกือบ 300 รายใน 20 ประเทศ พบครั้งแรกในสหราชอาณาจักรและระบาดในยุโรป อเมริกา แปซิฟิกตะวันตก และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พบโรคตับอักเสบที่ไม่ทราบที่มาครั้งแรกในสกอตแลนด์ในเด็กอายุต่ำกว่า 10 ปี ปัจจุบันมีผู้ป่วยกว่า 140 คนในสหราชอาณาจักร ในจำนวนนี้มี 10 คนต้องเข้ารับการปลูกถ่ายตับ อาการส่วนใหญ่ไม่รุนแรง ในตอนแรกเด็กจะอาเจียนท้องร่วง พบร่วมกับอาการของโรคดีซ่าน เบื้องต้นมีการตรวจสอบจนพบการติดเชื้อจากไวรัสอะดีโน หรืออาการข้างเคียงจากการติดเชื้ออื่นๆ เช่นโควิด -19 ร่วมด้วย แต่มีความเป็นไปได้น้อยมาก กระทรวงสาธารณสุข Indonesia ยืนยันว่ามีผู้ป่วยเด็กที่เสียชีวิตจากโรคตับอักเสบปริศนานี้แล้ว 3 ราย กำลังเร่งสืบสวนหาสาเหตุของโรคต่อไป คณะกรรมการกำหนดนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐ ลงมติเป็นเอกฉันท์ใน การประชุมให้
See some
ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย
slower economic activity.
ระยะสั้นเป็น
Certainly will not be last.
0.75 ถึง 1% ตามที่ตลาดการเงินคาดการไว้ รวมทั้งปรับนโยบายผ่อนปรนทางการเงินให้กระชับมากขึ้น
Inflation is much too high, and we understand the hardship it is causing, and we're moving expeditiously to bring it back down. The labor market is extremely tight, and inflation is much too high. Against this backdrop, today the FOMC raised its policy interest rate by a half percentage point and anticipates that ongoing increases in the target rate for the federal funds rate will be appropriate. Really different from anything people have seen in 40 years.
โดยลงมติ เป็นเอกฉันท์ในวันที่ 4 พฤษภาคม ให้ขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อควบคุมอัตราเงินเฟ้อ
So.
ซึ่งแตะระดับสูงสุดในรอบ 40 ปี ดัชนีราคาผู้บริโภคสหรัฐในเดือนมีนาคมอยู่ที่ 8.5% อย่างไรก็ตาม FOMC ไม่มีการพิจารณาที่จะปรับขึ้นดอกเบี้ย 0.75% โดยอนุมัติให้ขึ้นเพียง 0.5% ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าค่าเงินดอลลาร์จะแข็งขึ้น และการปรับขึ้นของอัตราดอกเบี้ยไม่ทำให้เกิดภาวะถดถอยทางเศรษฐกิจเฟดประกาศปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยส่งผลให้ตลาดหุ้นสหรัฐในวันที่ 4 พฤษภาคม ช่วงเช้าตลาดแกว่งไปมาเล็กน้อย ปิดตลาดบวกที่ 2.81 ถึง 3.19%